สวัสดีค่ะ มาฟังปีนักษัตรนะคะ 12 นักษัตรกันเลยนะคะ ในช่วงของสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะอยู่ทำนายในระหว่างของวันที่ 15 นะคะ ถึงวันที่ 21 เดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2568 เรามาดูค่ะสำหรับใครที่เกิดในปีกุนนะคะดูซิว่าปีกุนเป็นยังไงบ้างอ่ะมาดูปีกุนโอ้โหเจ้าชะตาได้ขึ้นมา Five of Swords นะคะ บริวารคนรอบข้างนะคะ มีใครบ้างไหมป่วยอยู่นะคะ ถ้าไม่ได้ป่วยก็มีใครที่ไปนะคะงานได้ข่าวของผู้หลักผู้ใหญ่เจ็บจากไปหรือเปล่านะคะนะมีไหมเนี่ยค่ะ หรือไปโรงพยาบาลมีไหมคะเนี่ยบริวารคนรอบข้างป่วยไหมหรือตัวเราป่วยเองลองดูซิว่ามันตรงป่ะนะคะ วิ่งล่อกันสิเวลาเนี่ยนะคะ หมุนทั้งเงินนะหมุนทั้งงานเลยอ่ะหมุนกันเป็นติ้วๆไปเลยนะคะ ในใจของคนปีกุนเนี่ยอยากมีโชคเหลือเกินนะคะถูกมากถูกน้อยฉันก็อยากถูกแหละนะคะบางคนไม่ได้ถูกมานานแล้วฉันอยากมีโชคแล้วมีด้วยนะโอ้นะคะนะคนปีกุนนี่มีโชคนะเนี่ยนะคะอ่ะไม่มากก็น้อยอะแต่จะเป็นลักษณะทุกขลาภก่อนนะคะยกตัวอย่างเช่นเจ้าชะตาขึ้นไพ่มาแบบนี้นะคะถ้าเรามองนะคะเรามองเหตุการณ์ก่อนเลยนะคะถ้าเจ้าดวงชะตาหรือวาสนาเนี่ยระวังค่ะลองมีปากเสียงนะคะมีปากเสียงกับใครอ่ะขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งนะคะบริวารนี่แหละนะคะความเครียดความรับผิดชอบมันเหมือนตะบะแตกนะคะนะไม่เรื่องใดเรื่องหนึ่งอ่ะแต่ว่าหมอพิมพ์มองแล้วถ้าไม่ทะเลาะเหรอนะคะมันจะมีเรื่องอะไรรู้ป่ะโดนใส่ร้ายป้ายสีค่ะโดนคนนินทาค่ะโดนยังปีกุนโดนยังจ๊ะนะคะถูกรังแกอะไรประมาณเนี้ยนะคะหรือถูกหลอกนะคะถูกบูลลี่มีไหมเพราะไพ่ดาบติดกันมาซะขนาดนี้เลยนะคะมี7ดาบ8ดาบ5ดาบ4ดาบจ้ะนะคะไม่ป่วยใจก็ป่วยกายนะคะนะสังคมที่คนอยู่อ่ะมันเป็นสังคมที่เหมือนจอมปลอมอ่ะมีแต่ความอิจฉาริษยาโดนแทงข้างหลังอะไรประมาณนี้นะคะหรือมีได้รับการดูถูกจากเพื่อนร่วมงานการปรามาสคนปีกุนนี่นะโอ้โหไพ่กันมาประชุมซะขนาดนี้เลยนะคะดาบคือปัญหาอุปสรรคขัดแย้งสุขภาพนะคะการผ่าตัดเอกสารสัญญามีปัญหาเพราะไพ่ดาบมันรุมค่ะนะคะมันรายล้อมมากๆหรือทำยังไงล่ะนะคะตอนนี้ยังโกรธอยู่ไหมนะคะถ้าเจอเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าอย่าไปอาฆาตนะคะถ้าคุณเป็นฝ่ายกระทำนะแต่มองว่าต้องลงเป็นฝ่ายกระทำมาแหละนะคะห้ามเลยอันดับแรกคนปีกุนเตือนไว้มันจะไปขัดโชคขัดลาภอย่าไปสาปแช่งใครนะคะใครจะว่าจะด่าเรายังไงหรือว่าจะแบบบูลลี่เราหรือว่าใส่ร้ายป้ายสีของเรานะคะเผลอๆแบบเขาเรียกว่าไปมีผลเกี่ยวกับเรื่องของทางด้านกฎหมายด้วยนะคะถูกหลอกให้เชื่ออะไรพวกนี้นะคะอันดับแรกเลยให้อภัยได้ให้อภัยนะคะนะให้อภัยได้อภัยเอาเท่าที่เราทำไหวนะคะหมอพิมพ์ไม่บังคับนะคะหมอพิมพ์ไม่บังคับแต่ว่าหมอพิมพ์ไม่อยากให้คนไปสาปแช่งเขานะคะถ้าเจอปัญหาเกี่ยวเรื่องของการขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งนะคะนะไม่เอานะคะเพราะฉะนั้นแล้วคือใครจะว่าอะไรแล้วแต่ขออย่างเดียวเราไม่สวนกลับเราไม่ไปว่าแค่นั้นเองนะคะ 8 13 โอเคนะคะ ถามว่ามันจะจบลงได้ไหม ถ้ามันเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นมานะคะ ถ้าคุณแบบ ปัญหาที่คุณเจอถามว่าจะได้รับความยุติธรรมไหมได้รับความยุติธรรม นะคะ ได้รับความยุติธรรมนะ แต่ว่าสำหรับใครที่แบบโดนเขาเรียกว่าอะไรอะนะคะ ถูกใส่ร้ายป้ายสีนะคะ ก็ต้องสู้ในเรื่องของคดีความนะคะ ต้องสู้ถึงเรื่องของกฎหมาย หรือจะถูกเบียดบังนะคะ กับคนมีสีรังแกเรานะคะว่าผู้ใหญ่รังแกฉันไหมอะไรประมาณเนี้ยนะคะนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเอาเป็นว่า ถ้าเจอเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้น หรือว่าจะเป็นแพ้รับบาปใครนะคะอันดับแรกหมอพิมพ์แนะนำว่าให้ทำใจก่อนนะคะ ฟังแล้วมันเปิดขึ้นมาเพราะไพ่สิ่งแวดล้อมของคุณที่รุมเร้าคุณอาจจะเจอสังคมที่ไม่ดี บริวารไม่ดีที่สร้างปัญหาให้กับเรานะคะ มันทำเขาเรียกว่าติดร่างแหไปด้วยเอางี้แล้วกันนะคะ หรือว่ามันจะทำอะไรมันเหมือนว่าถูกควบคุมกักขังหน่วงเหนี่ยวนะคะ บางคนถึงแบบแรงๆหน่อยก็ถ้าไม่เกิดขึ้นกับตัวเรา คุณจะต้องไปแก้ไขให้บริวารลูกเต้าของคุณนี่แหละค่ะ บริวารของคุณที่เกี่ยวข้องกับคุณนี่แหละ นะคะ นะต้องระวังในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องไม่ถูกกฎหมาย หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวเรื่องข้อกฎหมาย เพราะว่าอะไรพื้นฐานดวงชะตาของปีกุนเนี่ย มันขึ้นมาคิงดาบ แน่นอนอาจจะต้องไปติดต่อนะคะ สถานที่ราชการเผลอๆไปเจอเนี่ยคนที่มีสีเนี่ยพูดจาถากถางเราหรือว่าทำให้เราแบบเราทุกข์ไงไปขอความช่วยเหลือจากเขาแต่เจอแบบคนมีสีที่แบบอาจจะไปเจอคนที่เหมือนว่าตอบโจทย์เราไม่ได้หรือว่าไม่ได้ให้กำลังใจอ่ะเพราะว่าอะไรเปล่าบอกพิมพ์ว่าคนปีกุนต้องการกำลังใจ นะคะ อาจจะเจอแบบสิ่งรอบด้านที่มากระทบจิตใจทำให้เราหงุดหงิดทำให้เราฉุนเฉียวไปกว่าเดิมอีกเราก็ลำบากแล้วระหว่างไปพึ่งผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ คนที่มีสีหรือคนมีหน้าที่ที่จะช่วยเหลือเราได้แต่กลับแบบ โดนกระทำนะคะ หรือว่าเราอาจจะเป็นฝ่ายผิด หรือว่าเราก็ต้องการขอที่จะโอกาสเนี่ยมันจะมีเรื่องข่าวเหล่านี้เกิดขึ้น แต่ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคน เข้าใจไหมคะนะอย่าวิตกกังวลไปนะคะ บางคนอาจจะตรง บางคนไม่ตรงก็ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว คนที่เขาตรงอ่ะก็มีคุณขาถ้าไพ่ขึ้นมาแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เบาๆอะค่ะ อาจจะได้มีคนวิพากษ์วิจารณ์หรือตำหนิทำให้เราแบบเสียชื่อเสียงเบาๆแบบนี้ก็ได้ นะคะ ถ้าใครเจอแล้วหมอพิมพ์แนะนำว่านะคะ ก็ว่าไปตามสถานการณ์นะคะ แจ้งความนะคะ ขอคำปรึกษาจากผู้รู้นะคะนะถ้าเกิดว่ามันไม่ไหวจริงๆนะคะนะอ่ะโอเคค่ะ แล้วค่อยๆเคลียร์ไปตามสเต็ปอ่ะมาดูค่ะ หรือเบาๆบางคนเนี่ยปีกุนบางคนตกงาน นะคะ ได้รับพิจารณาให้ออกงานตกงานเลิกจ้างอะไรประมาณเนี้ยนะคะ หรือว่าปิดช่องทางในการทำมาหากินเราทำให้เราไปต่อไม่ได้ก็มี นะคะ หลายๆอย่างบางคนว่างงานนะคะ มีโอกาสว่างงานสูงหรือถูกเลิกจ้าง หรือประมาณที่เราไม่ได้ทันตั้งตัวฟ้าผ่ามาเลยนะคะ ให้เราตกงานซะอย่างนั้นเลยไม่ได้ทันให้เราตั้งตัวก็มีเหมือนกันนะคะ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะจ๊ะเอาเป็นว่าถ้าคุณตกงานนะคะ เสียใจได้นะคะคุณแต่ว่าอย่าเสียใจนานไปต่อให้ได้นะคะ ถ้าไม่ได้รับความยุติธรรมเราก็ มันจะมีกฎหมายทำให้เราแจ้งฟ้องร้องตาม ที่เราตามเห็นเราตามสมควรนะคะนะ ว่าไปตามเหตุการณ์เนาะนะคะ ถ้าเกิดว่าปัญหาที่เกี่ยวเรื่องของงานนะ บางคนถามว่าถ้าเกิดว่าทำผิดแล้วคะจะมีโอกาสที่จะแบบ ได้ติดคุกไหมหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะต้องได้ผ่านการรับพิจารณาก่อนนะคะนะถ้าเกิดตัวคนไม่เป็นก็จะติดร่างแหไปนั่นแหละนะคะมีโอกาสนะคะมันมีโอกาสได้นะคะโอกาสมันสุ่มเสี่ยงมากเลยเพราะฉะนั้นมีโอกาสเสี่ยงถ้าเกิดถามเกี่ยวเรื่องของเรื่องคุกเรื่องตารางนะคะถ้าไม่เกิดขึ้นกับเราลูกหลานบริวารเรานั่นแหละอาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องของคดีความนะคะเกณฑ์สิ่งเสพติดอะไรที่ของที่เป็นของหนีภาษีอันนี้ต้องระวังแล้วก็เตือนคนรอบข้างให้ด้วยเพราะอะไรป่ะคนที่วิ่งเต้นน่ะคือตัวคนปีกุนมันเครียดไงนะคะแต่ถามว่าจัดการได้ไหมถ้าเกิดปัญหามันเกิดขึ้นแล้วหมอพิมพ์จะสามารถบริหารจัดการได้ไหมคุณจะได้รับความช่วยเหลือค่ะแต่ว่าต้องใช้เงินใช้ทองเยอะเหมือนกัน นะคะอ่ะถ้าเกิดขึ้นมานะคะหมอพิมพ์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ขอให้ค่อยๆแก้ไขปัญหาได้ไปทีละเปราะ นะคะนะ นะคะหรือบางคนถูกหลอกลวงอะไรก็ว่าไปก็ต้องแจ้งความไว้นะคะนะไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่เพื่อป้องกัน save ตัวเองให้มันมีประวัติไว้ อ่ะต่อค่ะ คราวนี้เนี่ยถ้าจะมานะคะพ่อค้าแม่ขายบ้างล่ะนะคะพ่อค้าแม่ขายก็จะทะเลาะเบาะแว้งกับคนที่ทำงานในสายเดียวกันนั่นแหละถูกเอารัดเอาเปรียบได้นะคะหรือไปเจอเบอร์ใหญ่ไปเจอตออะไรพวกนี้หรือว่าเราขายของหรือถูกขายของที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายอันนี้เราต้องระวังนะคะบางคนทำไปรู้เท่าไม่ถึงการหรอกนะคะถ้าเรา save ตัวเองได้ save แต่ถ้าเกิดว่ารู้เท่าไม่ถึงการเราก็ต้อง ค่อยๆนะคะว่าไปตามกฎหมายว่าไปตามขบวนการนะคะนะ สู้ค่ะนะคะแต่บางคนบอกว่าหมอพิมพ์ไม่ได้มีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นเลยค่ะแต่ว่า ญาติเสียนะคะญาติจากไปนะคะค่ารักษาพยาบาลค่าผ่าตัดอะไรพวกนี้โอ้ยประดังประเดเหมือนกันนะคะคนปีกุนในช่วงสัปดาห์นี้เป็นว่าหมุนน่ะหมุนเงินน่ะถามว่าหาตัวช่วยได้ไหมจะมีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาช่วยคุณนะคะ นะผู้หญิงนะถ้ามองเป็นผู้หญิงในสายงานก็ได้นะคะแต่ว่าเข้ามาช่วยได้ระดับหนึ่งนั่นแหละ นะคะถ้าเกิดว่า คนบางคนที่หาตัวช่วยอย่างนี้แล้วกันแต่มันแปลกคนปีกุนถ้ามีปัญหาเขาเรียกทุกขลาภ นะคะทุกขลาภค่ะปัญหาที่แบบ มันเครียดจริงๆอ่ะเผลอๆอาจจะมีโชคมีลาภเข้ามาช้อนเราก็ได้แต่ว่าไม่มากก็น้อยนะคะแต่ไม่ใช่ทุกคนนะ มันเหมือนจะเจออุปสรรคก่อนเจอปัญหาก่อนเขาเรียกว่าทุกขลาภจริงๆบางคนไม่สบายค่ะบางคนแบบเขาเรียกว่า ไม่สบายเรื่องสุขภาพ นะคะอาจจะวางแผนเกี่ยวเรื่องของการผ่าตัดนะคะมีปัญหาเรื่องกับมดลูกก็ได้นะคะหรืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่คาดคิด นะคะปัญหาทั้งหมดทั้งมวลหมอพิมพ์ก็ถ้ารู้สึกไม่สบายใจนะคะในสิ่งที่ไพ่ประกบขึ้นมาอย่างนี้หมอพิมพ์แนะนำเลยค่ะว่าถ้าใครไม่สบายใจอันนี้เราต้องตั้งจิตตั้งใจละ นะคะ การไถ่ชีวิตสัตว์เล็กสัตว์น้อยค่ะ นะคะ ถ้าร่างกายยังไหวอยู่ไปปล่อยปลาในฐานจิตขอบุญนี้ขอยกให้กับเจ้ากรรมนายเวรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวข้าพเจ้า นะคะ เหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่นะคะ เราต้องทำบุญกับเรื่องของการเกิดใหม่และการตายทำบุญลงศพก็ได้ค่ะนะคะ ลองดูนะ นะคะ โดยเฉพาะมันจะหนักหน่อยสำหรับปีกุนที่เคยทำแท้งมานะคะ อย่างน้อยไม่ต่ำกว่า2คนหรอกที่เห็นนะคะ ในช่วงเข้าพรรษาพยายามทำบุญอุทิศบุญให้กับเด็กที่ทำแท้งไปหรือเรามีส่วนร่วมในการทำแท้งค่ะ อ่ะโอเคค่ะประคับประคองค่ะนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะติดสินบน บางคนยังไม่ได้แก้บนเลยเกี่ยวเรื่องของการบวชการปฏิบัติธรรมมันทำให้ยืดเยื้อยาวนานนะคะ ถ้าแก้ไม่ได้ยังไงก็ต้องปฏิบัติธรรมนะคะแล้วหลังออกพรรษาแล้วเราแก้อีกทีนึง นะแนะนำ อ่ะมาดูค่ะคราวนี้เรื่องของอะไรอีกบ้างเรื่องของการงานนะคะ ถ้าเกิดตกงานเนี่ยในช่วงนี้ก็จะต้องรีบสมัครงานนะคะ งานอะไรก็ทำไปก่อน แต่ธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของสีเทาเกี่ยวเรื่องของการเสี่ยงเรื่องการท่องเที่ยวยังไปได้อยู่นะคะ แต่ว่าต้องระวังคนที่ทำงานเกี่ยวเรื่องของด้านผิดกฎหมายนี้ไม่ส่งผลดีนะ โอเคค่ะนะคะ มาดูเรื่องของการเงินมีผู้หญิงช่วยเหลือได้เผลอๆมีโชคลาภในช่วงปลายสัปดาห์กลางๆสัปดาห์ได้ด้วยนะคะ อ่ะมาดูเรื่องของเวลาค่ะ แบ่งเวลาไม่ให้ถูกละกันช่วงนี้เหนื่อยเกี่ยวเรื่องของการหมุนเงินนะคะถามหมุนได้หมุนรอดไหมถ้าไม่โลภหมุนได้แน่นอนนะคะ บางคนจะแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินเกี่ยวเรื่องของหนี้นอกระบบนะคะ หรือบางทีเราไปขอความช่วยเหลือจากใครเนี่ยนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะยากแต่ว่าได้ไหมมีโอกาสได้ นะคะ และมาดูเกี่ยวเรื่องของความรักบ้างนะคะ ความรักจะมีเรื่องปากเสียงกับคนรักหรือบางคนแบบแย่หน่อยจะจับได้คนรักมีนอกมีในหรือไม่ซื่อสัตย์ ทำให้เราเครียดได้ แต่ไม่ใช่ทุกคนนะคะ ไม่ใช่ทุกคนไปนะจ๊ะหรือคนรักจะมีโชค นะคะ แต่มองว่าตัวคนปีกุนนี่แหละเกิดจากความเครียดแหละนะคะ อย่าดุบริวารคนรักแรงๆนะคะนะ เพราะว่าจะทำให้เขารักเราน้อยลง นะคะสำหรับคนโสดจ้าถ้าโสดจริงๆนะคะ จะมีคนเข้ามานะคะ แต่ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่จีรังยั่งยืนนะคะ ก็อย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นความรักลักษณะ one night standing ก็ได้นะคะ หรือความสัมพันธ์ที่มันอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างที่จะอึดอัด นะจ๊ะนะคะ หรือถ้าเกิดว่าเราไปติดกับดักใครสักคนหนึ่งบางคนก็มีผลที่คนเขาจะหลอกให้เรามาเชื่อใจให้หลงรักได้แล้วเสียเงินเสียทองไปกับเขาได้นะ อันนี้ต้องระวังสำหรับปีกุนค่ะ แนะนำว่าจะทำอะไรต้องมีสติปรึกษาเพื่อนฝูงคนที่รู้นะคะ อย่าไปตัดสินใจ เดี่ยวๆนะคะ ไม่เอานะคะ มันมีการล่อแหลมต่อการถูกล่อลวงและถูกหลอกให้เราหลงเชื่อได้ง่าย เราเนี่ยแหละจะเป็นคนที่เสียผลประโยชน์และเสียเปรียบหมอพิมพ์ขอเตือนในรอบสัปดาห์นี้ค่ะ อ่ะโอเคค่ะ ทิศที่ถูกโฉลกของคุณทิศตะวันตกเลยค่ะได้ขออภัยค่ะทิศใต้นะคะ ทิศใต้นะคะ เด็กให้โชคสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ รักยมกุมารที่คุณบูชาอยู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงให้โชคให้ลาภค่ะ และเลขนะคะ คุณเบอร์โทรศัพท์ตัวกลาง เบอร์โทรศัพท์ตัวกลางเลยค่ะ ผู้หญิงท้องให้โชคนะคะ ที่บ้านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีซิกซินลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะ ต้องเชื่อช่วงนี้ถ้าเกิดห่างสวดมนต์ไหว้พระกลับมาสวดมนต์เหมือนเดิม นะคะ มีโชคโดยประมาณถ้าไม่โลภค่ะคุณขาต้องไม่โลภนะคะ ได้เท่าไหร่เท่านั้นอย่างเบาๆก็2ตัวแหละนะคะ แต่ว่าอาจจะได้ไม่คุ้มเสียนะคะ แต่ว่าเป็นทุกขลาภแล้วกัน มีโอกาสจะได้เงินฟลุกๆเข้ามานะคะ หลังจากที่เราเจอปัญหาหลายๆอย่างประดังประเดนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังมีเห็นอยู่ได้จริงอยู่นะคะ ต้องบอกไว้ก่อนนะคะสำหรับคนที่เกิด ปีกุนนะคะอ่ะเรามาดูค่ะ สุขภาพค่ะคุณขานะคะ ช่วงนี้นะคะ สุขภาพคือร่างกายอาจจะเหมือนว่าขาดวิตามินนิดนึงนะคะเรื่องร่างกายเสื่อมโทรมนะคะ ถ้าเรามีกำลังทรัพย์พอให้ช่วยเหลือกับคนที่ยากไร้มากกว่าเราเพื่อเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนนะคะ ช่วงนี้นะ ช่วงนี้จะทำอะไรก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองนิดหนึ่งแล้วกันนะคะ อ่ะบางคนเบาๆก็ท้องเสียค่ะ คุณขากล้ามเนื้ออ่อนแรงบางคนผ่าตัดมานะคะ ระวังเกี่ยวเรื่องของการติดเชื้อด้วย มีภาวะเสี่ยงเกี่ยวเรื่องของมดลูกนะ ต้องดูแลดีๆนะคะ ของคุณผู้หญิงนะคะ ช่วงมดลูกมีปัญหาหรือว่าอวัยวะที่เป็นคู่ค่ะนะคะ ถ้าบางคนบอกว่าต้องการผ่าตัดเรื่องเสริมความงามนะคะ เรื่องเต้านมอะไรพวกนี้ก็ต้องระวังแผลติดเชื้อด้วยนะคะ ต้องดูแลแผลดีๆจ้า เอาละค่ะ เลขเลยค่ะ คุณขาเลขหน้าไพ่จะเป็น 5 4 2 2 4 5 8 7 7 8 5 4 2 นะคะ ไปตัดเล่นเอา จะมี 015 ค่ะนะคะ 5225 เนาะเอาที่ชอบแล้วกันไปตัดเล่นนะคะก็ให้เลขแบบแผงยาวๆไปเลยนะจ๊ะ สีเสริมดวงเลยค่ะ น้ำเงินค่ะ น้ำเงินเหลืองได้ชมพูฟ้าน้ำเงินได้นะคะนะ โอเคอย่าลืมเบอร์โทรศัพท์ตัวกลางนะคะใครที่ได้เบอร์มาใหม่ก็หรือว่าแต่ว่าใครที่มีมากกว่า1เบอร์เบอร์ไหนที่ติดต่อกับเรื่องของงานบ่อยๆได้ค่ะ นะคะ วันที่ดีของคุณคือวันที่15 15 16 17 18 19 ค่ะ เป็นวันที่ดีของคนที่เกิดปีกุนค่ะ เอาละค่ะ นี่คือดวงชะตาโดยรวมนะคะ ก็ต้องขอบคุณสำหรับใครที่กดติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ